สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเชื่อม ฟักทองกันนะคะนี่เราแช่น้ำปูนไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะล้างแล้วก็เอาไป ใส่หม้อค่ะ ตอนนี้ก็รอน้ำเดือดนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไป ถ้า เราจะใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะน้ำตาลแล้วก็คนพอเดือดแล้วก็ใส่ฟักทองค่ะ ปริมาณน้ำตาลนะคะก็จะใส่เท่านี้ค่ะ เส้นเส้นที่มันเป็นน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์พอดีค่ะเส้นนี้นะคะ เราจะใส่ประมาณแค่นี้ ใส่เลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะนี่คือส่วนที่เหลือนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะส่วนใครที่ชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลไปนะคะใครที่ชอบหวานน้อยหน่อยก็ลดน้ำตาลจากที่บอกนะคะ วิธีการของเราเนี่ยเป็นการเชื่อมแบบง่ายๆบ้านๆเลยนะคะ ภาชนะเราก็สวยงามเหมือนกันนะคะมีรอยจุดๆด้วย อ่ะค่ะเริ่มเดือดแล้วนะคะ ถ้าเราใส่น้ำมากไปเนี่ยเวลาที่ เรา จะเคี่ยวโอ้โหนานมากเลยนะคะใส่แค่นี้พอนะคะเพื่อนๆ เราเตรียมใส่ฟักทองได้เลยค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเชื่อมเสร็จแล้วกันนะคะ เช็คกันหน่อย ตอนนี้หรี่ ไฟลงแล้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะ มาได้สักพักหนึ่งแล้ว เริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เชื่อมต่ออีกนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ฟักทองเชื่อมของเราค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ